สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้จะเป็นคลิปแนะนำเพื่อนๆในเรื่องของการตรวจสอบสถานะการคืนเงินภาษีด้วยตนเองผ่านเว็บไซต์ของกรมสรรพากรนะคะ บางท่านอาจจะยื่นขอคืนภาษีแล้วนะคะ แต่ไม่ทราบว่าสถานะการขอยื่นคืนภาษีถึงขั้นตอนไหนแล้วนะคะ ตรงนี้เราสามารถเข้าไปเช็คในเว็บไซต์ของกรมสรรพากรได้ง่ายๆด้วยตนเองค่ะ เริ่มต้นด้วยการเข้าไปที่เว็บไซต์ของกรมสรรพากรนะคะ ไปเลือกที่ตรวจสอบสถานะการคืนภาษี และนำส่งเอกสารภงด 90/91 นะคะ เมื่อเราคลิกมาที่หน้าสอบถามข้อมูลการคืนภาษีบนเว็บไซต์ของกรมสรรพากรแล้วนะคะ เราจะพบกับหน้า My Tax Account นะคะ ซึ่งเป็นระบบบริการออนไลน์ ที่จะช่วยให้เราสามารถเข้าไปตรวจสอบสถานะการขอคืนภาษีชำระภาษี ยื่นแบบแสดงรายการภาษี และดาวน์โหลดเอกสาร รวมทั้งสามารถตรวจสอบข้อมูลการเสียภาษีได้ด้วยค่ะ ขั้นตอนนี้จะเป็นการเริ่มต้นเข้าสู่ระบบ My Tax Account นะคะ โดยการคลิกที่ปุ่ม My Tax Account บนหน้าสอบถามข้อมูลการคืนภาษี จากนั้นเราก็กรอกข้อมูลเลขประจำตัวผู้เสียภาษี และรหัสผ่าน ก็จะมีเลเซอร์ ID เลขหลังบัตรประชาชน แล้วก็คลิกเข้าสู่ระบบค่ะ แต่ถ้าหากท่านใดนะคะ ยังไม่มีบัญชี My Tax Account นะคะ ก็สามารถสมัครได้เพียงง่าย ๆนะคะ โดยการคลิกปุ่มสมัครใช้งาน จากนั้นก็กรอกข้อมูลนะคะ ก็จะเป็นการกรอกเลขประจำตัวผู้เสียภาษี ข้อมูลส่วนตัว แล้วก็ตั้งรหัสผ่าน จากนั้นก็คลิกยืนยันนะคะ หลังจากกรอกข้อมูลเข้าสู่ระบบ My Tax Account เรียบร้อยแล้วนะคะ ระบบเขาก็จะส่ง OTP มายังเบอร์โทรศัพท์มือถือ ที่เราได้ลงทะเบียนไว้กับทางกรมสรรพากรนะคะ เพื่อที่จะยืนยันตัวตนก่อนเข้าใช้งาน ขั้นตอนนี้นะคะ ระบบเขาจะให้เราตรวจสอบเบอร์โทรศัพท์มือถือที่แสดงหน้าจอค่ะ ว่าเป็นเบอร์ปัจจุบันที่ใช้งานอยู่หรือไม่นะคะ หากเป็นเบอร์โทรศัพท์ที่ใช้ปัจจุบันนะคะ ก็คลิกขอรหัส OTP นะคะ ระบบจะส่งรหัส OTP ไปยังเบอร์โทรศัพท์มือถือ ขั้นตอนนี้นะคะ ถ้าหากว่าเราต้องการที่จะเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์นะคะ ก็สามารถที่จะคลิกที่แก้ไขและก็กรอกเบอร์โทรศัพท์เบอร์ใหม่ลงไปได้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ก็กรอกรหัส OTP 6 หลักที่ได้รับนะคะ ลงในช่องรหัส OTP จากนั้นก็คลิกยืนยันนะคะสำหรับรหัส OTP นะคะ จะมีอายุการใช้งานอยู่ที่ 5 นาทีนะคะ หากว่าไม่ได้รับรหัส OTP ภายใน 5 นาทีนะคะ ก็ให้คลิกขอรหัส OTP ใหม่นะคะ หากกรอกรหัส OTP ผิด 3 ครั้งนะคะ ระบบเขาก็จะล็อกบัญชีชั่วคราวเป็นเวลา 30 นาทีค่ะ เมื่อทำการยืนยันตัวตนสำเร็จนะคะ ท่านก็จะสามารถที่จะเข้าใช้งานระบบ My Tax Account ได้ค่ะ เมื่อเราเข้าสู่ระบบ My Tax Account สำเร็จแล้วนะคะ ก็จะพบกับข้อมูลส่วนตัวนะคะ ซึ่งแสดงข้อมูล ชื่อนามสกุลที่อยู่เลขประจำตัวผู้เสียภาษีอากร ข้อมูลภาษี หลังจากนั้นเราก็ไปคลิกที่ติดตามสถานะและพอคลิกเข้ามานะคะ เราก็จะสามารถที่จะตรวจสอบข้อมูลอื่นๆนะคะ เกี่ยวกับภาษีผ่านระบบ My Tax Account ได้อย่างสะดวกและรวดเร็วค่ะ โดยเราสามารถที่จะตรวจได้ว่าตอนนี้สถานะของเราในเรื่องของการขอยื่นคืนภาษีถึงขั้นตอนไหนแล้วนะคะ อย่างเช่นขั้นตอนแรกก็คือการยื่นภาษี ขั้นตอนที่ 2 ก็คือการนำเข้าข้อมูล ขั้นตอนที่ 3 เป็นการพิจารณาคืนภาษี ขั้นตอนที่ 4 ก็คือการส่งคืนภาษี จากนั้นก็เป็นการได้รับคืนภาษีค่ะ แต่สำหรับเพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่มีปัญหาในเรื่องของการยื่นแบบแสดงรายการภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา และในเรื่องของการขอคืนภาษี แต่ยังไม่ได้รับเงินนะคะ ก็สามารถที่จะโทรสอบถามที่สรรพากรได้โดยตรงนะคะ โดยสามารถติดต่อได้ที่ 1 ศูนย์สารนิเทศสรรพากรนะคะ เบอร์โทรศัพท์ 1161 นะคะ เวลาทำการก็คือวันจันทร์ถึงศุกร์ เวลา 8 นาฬิกา 30 นาทีจนถึง 16 นาฬิกา 30 นาที 2 งานคืนภาษีสำนักงานสรรพากรพื้นที่นะคะ สามารถติดต่อได้ที่สำนักงานสรรพากรพื้นที่ที่ท่านได้ยื่นแบบแสดงรายการภาษีนะคะ ในวันทำการจันทร์ถึงศุกร์เวลาเดียวกันค่ะ